สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อข้อความจากเขาถึงคุณ เขาคนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะคะ เขาจะเป็นใครก็คนนั้นแหละ คนที่คุณนึกถึงอยู่ เขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกคุณ โอ้โห เขาอยากจะบอกคุณว่า ถึงฉันจะรักเธอมากแค่ไหน แต่เรื่องของเรามันคงเป็นไปไม่ได้ เรื่องของเรามันคงเป็นความรักที่อยู่ในความลับ เพราะฉันมีตัวจริงอยู่แล้ว เปิดมาก็นะ ถึงฉันจะรักเธอมากแค่ไหน แต่ฉันก็ทำอะไรไม่ได้ ฉันให้ความชัดเจน ให้ความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผย คบหากันแบบเปิดเผยกับเธอไม่ได้ เพราะอะไร เพราะฉันมีคนที่เป็นตัวจริง คนสำคัญของฉันอยู่แล้ว คือไพ่มันออกมาให้คำอธิบายกันเลยนะ แบบชัดเจนอะ High Priestess คือ8ถ้วย The Empress High Priestess High Priestess มันเป็นเรื่องของรักในความลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลายๆคนอะหมอดูเคยบอกว่าไอ้ไพ่ High Priestess เนี่ยเป็นไพ่เมียน้อย <laughs> คือมันไม่จำเป็นต้องเป็นไพ่เมียน้อยเสมอไปหรอกนะคะ แต่ว่าบางคนหลายๆคนเขาก็จะชอบแซวว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่เมียน้อยเป็นความรักซ่อนแอบอะเป็นอะไรที่เปิดเผยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ในอีกแง่นึงอะถ้ามันก็ต้องดูบริบทด้วยอะจะบอกว่าเป็นเรื่องของความลึกลับซับซ้อนความน่าสนใจในตัวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นการอ่านตัวบุคคลนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีไพ่อื่นๆมาขยายในเชิงนั้นอะในเชิงเป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะหมายถึงว่าเป็นคนมีเสน่ห์แบบลึกลับอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนฉลาดอะไรอย่างเงี้ยดึงดูด มีเสน่ห์ดึงดูด บางคนมีเซนส์อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะอ่ะแต่ในเมื่อมันออกมาแบบนี้ คืออันนี้อ่านตามไพ่เนาะ มีอะไรจะบอกอีก ฉันเลือกที่จะ นิ่ง นิ่งเฉย ทำเย็นชากับเธอ ทำเหมือนไม่สนใจเธอ หันมาสนใจเรื่องงาน ทั้งหมดที่ทำไป เพราะอยากให้เธอตัดใจจากฉัน ผู้อ่านว่าเขาไม่ได้ไม่ชอบคุณ หรือไม่รู้สึกอะไรกับคุณนะ รู้สึกอะมันรู้สึก ชอบอะชอบอยู่ รักอยู่นะคะ แต่ว่า เหมือนพยายามตัดใจแหละ ลักษณะพยายามตัดใจ แล้วก็หางานมาบังหน้า ทำนู่นทำนี่ให้มันเหนื่อยเหนื่อย ทำนู่นทำนี่ให้มันยุ่งยุ่งเข้าไว้ ทำตัวเย็นชา ทำเหมือนไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้คุณตัดใจ ฉันยังคงรักและห่วงใยเธอเสมอนะ ที่ฉันทำฉันคิดว่ามันดีกับเธอแล้ว เรื่องของเรามันอาจจะเป็นไปได้ยาก ฉันมีความรู้สึกดีๆให้เธอจริงๆ และสิ่งที่ฉันทำฉันคิดว่ามันดีแล้วมันคู่ควรกับเธอ มันเหมาะสมกับเธอ ฉันไม่อยากดึงเธอลงมาตกต่ำ ฉันอยากให้เธออยู่ในที่สูง ฉันอยากให้เธอเนี่ย มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี ไม่อยากย่ำยีศักดิ์ศรีของเธอ ฉันอยากให้เธอมีคุณค่า ก็ได้แต่หวังว่าวันหนึ่งมันอาจจะมีปาฏิหาริย์ ถ้ามันมีปาฏิหาริย์เราสองคนอาจจะได้กลับมารักกัน แบบถูกต้อง ได้กลับมาคบหากันแบบเปิดเผยได้ โอเค ถ้าเป็นไปได้ เธอเปิดใจเถอะนะ เธอควรจะ move on ควรจะ รักษาแผลใจ ควรจะทำใจเรื่องของฉัน แล้วก็ลองมองคนอื่นๆที่อยู่รอบๆตัวเธอให้โอกาสตัวเอง เปิดใจให้คนที่ดีถ้ามีคนที่ดีคนที่รักเธอจริงๆเธอก็ลองให้โอกาสเขาดูเธอนะ อย่าเจ็บปวดเพราะฉันอีกนาน อยู่เลย รีบๆหายเจ็บ รีบๆมีความสุขเถอะนะ ถึงฉันเนี่ย จะยังคิดถึงเธอยังรักเธออยากกลับไปหาเธอ แต่ฉันก็ต้องเลือกครอบครัวของฉันก่อน ต้องเลือกคนที่เป็นตัวจริง เพราะฉันเนี่ยทำให้เขาเสียใจมามากแล้ว ฉันไม่อยากทำให้เขาเสียใจอีก ไม่อยากทำผิดกับเขาอีก ฉันรู้มันเป็นความผิดของฉัน ฉันผิดเองฉันไม่ดีเอง ฉันคิดว่าวิธีนี้ มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน ฉันต้องหยุดทำร้ายเธอ แล้วปล่อยให้เธอไปมีความสุขในชีวิตของเธอ ในแบบของเธอเอง ให้ความยุติธรรมกับเธอ และฉันก็ต้องให้ความยุติธรรมกับคนของฉันด้วย ฉันก็ควรจะเลิกทำร้าย คนของฉัน และให้ความยุติธรรมกับเขา ประมาณว่าเขาคิดว่าวิธีนี้มันดีสำหรับทุกฝ่ายนะคะก็คือดีทั้งกับคุณแล้วก็ดีกับอีกฝ่ายหนึ่งกับอีกคนของเขาด้วยก็คือ การที่เขาหยุดความสัมพันธ์แบบเนี้ย ความสัมพันธ์ลับๆความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวในเชิงรักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็คือได้หยุดทำร้ายจิตใจแฟนของเขาคนรักของเขา ที่เป็นตัวจริง แล้วก็เลิกทำร้ายคุณเลิกดึงคุณมาตกต่ำเพื่อให้คุณได้ไปเจอคนดีๆคนที่ไม่มีพันธะ คนที่จะเป็นรักเดียวรักจริงของคุณสักทีคุณจะได้ไปมีความสุขในชีวิตจริงๆเขาคิดว่าแบบเนี้ย คือดีสำหรับทุกคนแล้วทุกฝ่ายแล้วแล้วเป็นการคืนความยุติธรรมให้กับทุกฝ่าย โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่รู้แหละว่ามันตรงกับเรื่องราวของใคร มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะ ก็เป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะคะ อ่านแบบทั่วไป ไม่ได้แบบเจาะจงว่าดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าไม่ตรงกับคุณ โอเค คลิปนี้มันอาจจะไม่ใช่ของคุณนะคะ ก็ปล่อยผ่านไป ถือว่าฟังเรื่องของคนข้างบ้านก็ได้เนาะ แต่ถ้ามันตรงกับคุณก็โอเค ก็อยากให้กำลังใจนะคะ แล้วก็จริงๆ ถ้าเขาคิดได้แบบเนี้ยก็ดีแล้ว จริงๆ ควรจะคิดได้ตั้งแต่แรกแล้วด้วย <laughs> ก็ไม่ควรจะดึงคุณเข้ามาในความวุ่นวายในรักสามเศร้าอะไรแบบนี้นะคะ ถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆ เรื่องราวนี้เป็นของคุณจริงๆ เพราะฉะนั้น คุณก็ move on เถอะค่ะนะ ไม่ต้องไปคิดถึงเขาละ เพราะเขาก็อุตส่าห์เปิดช่องทางให้คุณและ ให้คุณได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาก็จะหยุดละ หยุดสร้างเวรสร้างกรรมต่อกัน โอเคนะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ